วันนี้เราจะมาอธิบายการคว่ำถังน้ำอย่างถูกวิธี เพื่อป้องกันปัญหาน้ำล้นขอบแท้งน้ำ ล้นจากปากถังน้ำ รวมถึงอาการน้ำร้อนดันขึ้นมาที่ถังคูลเลอร์ จากการที่น้ำไปอุดรูระบายอากาศน้ำร้อน
ช่างครับ อย่างกรณีอย่างนี้ ผมต้องการที่จะเทน้ำลงไปในถังตัวนี้ ผมจะเริ่มต้นจากการตรวจสอบน้ำว่าน้ำในถังเนี่ยควรจะเหลือไม่เกินเศษหนึ่งส่วนสี่
ถูกต้อง
ของความจุถังถูกต้องนะครับ
ถูกต้องครับผม
อันที่สองเมื่อผมเทน้ำลงไปแล้วปุ๊บน้ำก็จะลงไปอยู่ในระบบ โดยที่จะไม่เกินในรูที่ระบายความร้อน
ไม่เกินครับ ใช่ครับผมไม่เกินครับ
ก็จะไม่เกิดปัญหาน้ำร้อนดันเหมือนเดิม
ไม่เกิดปัญหา
สาเหตุไม่เกิดเพราะอะไรครับ
สาเหตุมันเกิดคือ เวลาลงไปปุ๊บเนี้ย
อ่าขวดมา
อ่าเอาเอาขวดมาครับผม
ขวดไปไหน
ครับ
ขวดมา
พอขวดนี้ลงไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณขนาดนี้ ปากขวดจะอยู่ประมาณขนาดนี้ เพื่อน้ำเต็มปุ๊บน้ำจะอยู่ในถัง ตรงนี้จะไม่มีอากาศ
มันจะมีแรงดันกันใช่ไหมพี่เขาเรียกอากาศมันดันเขาเรียกอากาศมันดันที่ปากก็คือระดับน้ำตรงนี้มันจะมีอากาศดันกับปากขวดอ่า
ถูกต้องครับผม อ่า
ครับแต่งั้นผมจะเริ่มเลยนะครับ
อ่า อ่าเทไปเลย อ่าตอนนี้
แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงปุ๊บไฟตัวนี้ก็จะดับ
อ่า โอเค น้ำมันเอ่อระดับน้ำเนี่ยจะไม่ขึ้นมาถึงปากขวด เนื่องจากปากขวดเนี่ยมันจะมีอากาศดันกับตัวน้ำแทงน้ำ ในระดับน้ำตรงนี้อ่านี่โอเค ตอนนี้อ่ะ ปัญอ่าหลังจาก ถังน้ำนี้หมดแล้วอ่าพี่เอาถังออกเลย
ครับ
อันนี้กรณีคือหมายว่าลูกค้าเนี่ยจะเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนถังใหม่เนื่องจากถังเก่าหมด
คือใส่เยอะไปเมื่อกี้แหละเพราะว่ามันขยับปุ๊บน้ำลงพรวดเลยนะ
อ่าไม่เป็นไรอ่า
อ่า
อันนั้นเอาออก อ่าอันนี้อันนี้อันนี้เป็นวิธีการเหมือนกับว่า กรณีลูกค้าต้องการเปลี่ยนถังใหม่นะสิ่งที่ถูกต้องคือจะต้องพร่องน้ำจากในแท้งลงให้เหลือประมาณหนึ่งส่วนสี่อ่าดูได้จากจากสติ๊กเกอร์ตรงนี้นะครับ อ่าก็คือวิธีการที่ถูกต้องคือเราต้องให้ลูกค้าเนี่ยพร่องน้ำลงในระดับตามรูปภาพนี้นะฮะ เพื่อป้องกันอะไรฮะเพื่อป้องกันน้ำเนี่ยจะเอ่อขึ้นเอ่อจะล้นขึ้นมาถึงตรงรูระบายความร้อนด้วย หรือป้องกันการล้นขอบขอบของตัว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 ตู้บางรุ่นอาจจะล้นได้ไง นี่ก็ตรงนี้เลย
ครับ
อ่าโอเคอ่านี่น้ำก็ลงไปเยอะแล้วนะครับอ่าโอเค
ครับ
ก็เนี่ยนะครับกรณีเปลี่ยนถังใหม่เนี่ยเราควรจะพร่องน้ำลงไปเนี่ยให้เหลืออยู่ประมาณหนึ่งส่วนสี่ของแท้งตรงนี้แล้วถึงจะเอาถังเนี่ยมาเทคว่ำใหม่ก็จะไม่เกิดปัญหาเรื่องเกี่ยวน้ำล้น
น้ำร้อนดัน
น้ำน้ำน้ำร้อนดันหรือว่าน้ำล้นน้ำล้นขอบเป็นบางรุ่นบางรุ่นเนี่ยน้ำอาจจะล้นขอบของปากขวดเลยด้วยซ้ำของปากถังด้วยซ้ำอ่าโอเค
ครับ ครับ
สรุปประเด็นจากคลิปวิดีโอสอนวิธีการคว่ำถังน้ำอย่างถูกวิธี การคว่ำถังน้ำลงในตู้ต้องเริ่มจากข้อที่หนึ่ง ตรวจสอบระดับน้ำในแท้งน้ำควรเหลือไม่เกินเศษหนึ่งส่วนสี่ของแท้งน้ำตามภาพที่แสดง สอง เมื่อมั่นใจแล้วว่าระดับน้ำในแท้งไม่เกินเศษหนึ่งส่วนสี่ก็คว่ำถังน้ำลงที่ตู้ได้เลย เมื่อเทน้ำลงไปแล้ว น้ำจะลงไปอยู่ในแท้งโดยที่ไม่อุดตันรูระบายความร้อน เพราะมีแรงดันอากาศเกิดขึ้นระหว่างระดับน้ำในแท้งและปากขวดของถังน้ำ หลังจากเราคว่ำถังน้ำและทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง ไฟตรงสวิตช์จะดับลง เมื่อน้ำในถังเก่าหมดแล้ว ต้องการเปลี่ยนถังใหม่จะต้องทำอย่างไร ประการแรกคือให้สังเกตว่าเมื่อมีการนำถังน้ำเก่าออกไป ปริมาณน้ำในแท้งยังสูงอยู่หรือไม่ จากภาพนี้เราจะเห็นว่าปริมาณน้ำในแท้งยังสูงอยู่ เรายังเทถังน้ำใหม่เข้าไปทันทีไม่ได้ วิธีการที่ถูกต้องก็คือให้หาภาชนะมารองที่ก๊อกน้ำเพื่อกดน้ำออกจากแท้งน้ำให้เหลือเศษหนึ่งส่วนสี่ก่อน เมื่อเรากรอกน้ำออกจากแท้งจนถึงระดับนี้แล้ว เราถึงจะคว่ำถังใหม่ลงไปได้ อันนี้เราไม่ต้องสนใจน้ำแข็ง ให้เราโฟกัสที่รูปภาพ เราจะเห็นว่าตรงลูกศรสีแดงเนี่ย คือระดับน้ำจะต่ำมากจนเกือบถึงก้นแท้ง เมื่อระดับน้ำอยู่ในระดับนี้แล้วเนี่ย สามารถที่จะคว่ำถังใหม่เข้าไปได้เลย บนตู้น้ำเนี่ยจะมีสติกเกอร์สอนวิธีการคว่ำถังน้ำ ดังนั้นก่อนเปลี่ยนถังใหม่ แนะนำให้คุณลูกค้าศึกษาวิธีการคว่ำถังอย่างถูกต้องจากสติกเกอร์ก่อน เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้น้ำอุดตันที่รูระบายความร้อน จนทำให้น้ำร้อนดันขึ้นมาที่ถังคูลเลอร์ และป้องกันไม่ให้น้ำล้นขอบแท้งน้ำหรือปากถังน้ำนั่นเองค่ะ